สคทช.ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีติดตามและขับเคลื่อนการให้ความช่วยเหลือประชาชนในเขตที่ดินของรัฐ เพื่อให้สามารถเข้าถึงไฟฟ้าและสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิ นายสุริยนต์ พัชรครุกานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เป็นประธานการประชุม โดยมีนายชลธิศ สุรัสวดี ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิเข้าร่วมประชุมและลงพื้นที่ พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิ เปลื้องทุกข์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ สคทช.นายมูฮัมหมัด ยังหะสัน ผู้อำนวยการกองที่ดินของรัฐ และเจ้าหน้าที่ สคทช.รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานในทุกพื้นที่ภาคส่วน ที่ประชุมได้ร่วมพิจารณาแนวทางบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาและกำหนดแนวทางดำเนินงานดังนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติและกรมป่าไม้จะดำเนินการสำรวจออกแบบ และพิจารณาความเหมาะสมของแนวทางการจัดหาพลังงานไฟฟ้า เข้าสู่พื้นที่บ้านอีตองหมู่ที่ 1 ตำบลปีล็อก โดยพิจารณาทั้งการปักเสาพาดสาย การใช้ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทน แบบไมโครกริด หรือการก่อสร้างหอคอยผลิตไฟฟ้า โดยกำหนดกรอบระยะเวลาดำเนินการออกแบบภายใน 15 วัน องค์การบริหารส่วนตำบลปีล็อกจะดำเนินการพิจารณาจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าดังกล่าว พร้อมทั้งสนับสนุนการประสานงานในระดับพื้นที่อย่างเต็มที่ แนวทางบูรณาการระหว่างหน่วยงาน กรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติจะร่วมกันวางแนวทางการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภายใต้กรอบของกฎหมายและความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม อำเภอทองผาภูมิร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปิล็อกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเร่งดำเนินการพิจารณาแนวทางการรับรองสิทธิการอยู่อาศัยของประชาชน เพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สคทช.ทำหน้าที่ประสานงานหลักและติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด พร้อมสนับสนุนให้การดำเนินงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพ และยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ ในช่วงบ่ายคณะผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่บ้านอีตอง เพื่อรับฟังปัญหาความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากประชาชน ซึ่งประชาชนได้แสดงความพึงพอใจต่อความพยายามของหน่วยงานรัฐ ในการเข้ามาแก้ไขปัญหา และขอให้มีการดำเนินงานให้แล้วเสร็จโดยเร็ว พร้อมทั้งแสดงความพร้อมในการมีส่วนร่วมกับภาครัฐ ทั้งในการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชน เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว